สี่ราศีชีวิตฟ้าหลังฝนมีโอกาสร่ำรวยฐานะมั่นคงพบความสำเร็จสำหรับชาวราศีเมษชีวิตที่ผ่านมาเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเต็มที่เพราะราหูสกัดกั้นแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่โชคดีแล้วดวงชะตาราศีเมษเริ่มดีราหูได้ออกไปแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาและเริ่มมีข่าวดีในหลายด้านอีกด้วยสำหรับชาวราศีตุลชีวิตคุณได้ผ่านพ้นความลำบากมาแล้วตั้งแต่เดือนนี้สิ่งดีๆจะเริ่มเกิดขึ้นโดยเฉพาะการเงินและโชคลาภหากเป็นการหวังเรื่องเงินจะได้สมใจหมายถ้าวางแผนการเงินจะมีโอกาสร่ำรวยสมใจสำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องการเงินโดยรวมจะคล่องตัวไม่ติดขัดไม่มีปัญหามีแต่เรื่องเงินทองไหลมาเทมาหลักๆแล้วจะได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงความขยันหมั่นเพียรจะทำให้มีเงินมีรายได้ฐานะมั่นคงสำหรับชาวราศีธนูแม้ว่าเดือนนี้งานหนักงานเยอะแต่ก็จะสำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะทำงานประจำหรือค้าขายหรือข้าราชการมีโอกาสพบกับความสำเร็จความสมหวังโดยงานที่คุณทำมานานแล้ว หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิตควบคู่ไปกับการใช้สติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วชีวิตจะราบรื่นดวงเปิดดวงปังแน่นอน